อ๋อสวัสดีนะครับ เนื่องจากนอนไม่หลับ จะพามาชมโลกใต้ท้องทะเล นี่นะครับ ให้ดูสายไฟก่อน อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้ ใครคิดจะเลี้ยงปลาทะเลคิดดูดีๆนะครับ แต่ว่า มันสวยอะ ดูครับ นี่จะเป็นพวก เห็ดกระดุมนะครับ เห็ดเขียว เห็ดม่วง เห็ดแดงนะครับ มีซาลาเปา มีหงอนไก่ นี่หอยมือแมวนะครับ นี่เป็นกระดุม นี่เป็นหนอนท่อนะครับ มีพวกหงอนไก่ เต็มไปหมด จัดแบบว่า มีเครื่องวัดอุณหภูมินะฮะ สภาพแวดล้อมเหมือนจริงเป๊ะ มีทำเครื่องทำคลื่น ข้างหลัง คิวๆนั่นจะเป็นไข่ปลาหมึกนะครับ แล้วก็จะเป็น ปะการังสมอง ไม่ค่อยมีสมอง ต้องเอาปะการังสมองมาเลี้ยงเยอะๆ นี่จะเป็นพวกสตาร์นะครับ อันนี้เป็นเพลทนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าของตู้ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศนะครับ เมื่อก่อนจะมีนีโม่อยู่คู่หนึ่ง อันนี้กัดตายไปแล้ว มันโหดมาก ตอนนี้มันยึดตู้ไปแล้วครับ เอาปลาตัวไหนมาใส่มันก็จะกัดเขาหมดเลย ให้ดูด้านข้าง นี่จะเป็น แอนนะครับ บ้านปลาการ์ตูน นี่จะเป็นพวกถ้วยส้ม จะให้ดูข้างใน นี่ สังเกตให้ดีนะครับข้างใน มีกุ้งการ์ตูน กำลังกินปลาดาวอยู่ 2 ตัว กุ้งการ์ตูนนี่กินปลาดาวชนิดเดียว มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้นะครับ น่ารักมาก เรียกว่าสกูตเตอร์นะครับ เป็น แมนดารินชนิดหนึ่ง นี่ก็จะดู มะเขือเทศนะครับ เจ้าของตู้ ตู้นี้ก็จะเลี้ยงปลาอื่นไม่ได้แล้ว เพราะมันดุมาก 2 ตัวนี้เป็นปลาที่ ห่วงพื้นที่นะครับ นี่เป็นพวกปลาพยาบาล กว้างนะครับ สวยงามครับ เขาบอกนิดนึงว่าลงทุนไปเยอะมาก กว่าจะได้ขนาดนี้ครับ เลข6หลัก ประมาณนั้น นี่เป็นกุ้งพยาบาลนะครับ นี่ให้ดูตัวล่าง นี่เป็นตู้กรองนะครับ แต่ว่าเอามาเลี้ยงปลา นี่ปลาสิงโตนะครับ เป็นสิงโตเข็ม นี่คืออาหารของมัน ปลาหางนกยุง อาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ไม่รู้จะเอาอะไรให้มันกิน ก็ต้องเงี้ยเนาะ ถ้าอยากเลี้ยงปลาทะเลก็สอบถามได้นะครับ เนาะบอกเลยว่าค่อนข้างจะแพงนิดนึง อุปกรณ์แต่ละชิ้น